Baby, just tell me I can't read your mind.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ท่านหญิงและคุณแม่ของท่านหญิงนะคะ กำลังจะเดินทางไปที่อุทยานร.2นะคะ นี่เราสองคนจะไปหา location เก๋ๆมาถ่ายรูปกันค่ะ คุณแม่ของท่านหญิงอยู่ไหนคะ แม่ของท่านหญิง <laughs> กราบสวัสดี ค่ะเดี๋ยวเราติดตามชม ท่านหญิงและคุณแม่ของท่านหญิงได้นะคะ ในรูปที่จะออกมาเยอะแยะ ในไลน์กลุ่มของวันนี้นะคะ
고민에 빠져도 연구해 your ology 너에 대한 A to Z 사전처럼 해도 가고 싶어 너의 이름이 나곤 해도 다른 말 같아. Yeah, I'm down for you. 생각해 종일 너만. Baby, just tell.